มาถึงวันนะครับที่แบงค์พันนะครับกับแบงค์80นะครับจะมีมูลค่าเท่ากันนะครับเพื่อนๆฮะอะไร 1,000 กับ 80 จะมีมูลค่าเท่ากันนะครับ วันนี้นะครับทุกใบในนี้นะครับจะมีมูลค่าเท่ากันนะครับ มาดูกันนะครับ แปลกใจกันแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ ก็คือกระดาษทาสีนะครับ กระดาษทาสีเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะทาเป็นสีเทานะครับ สีม่วงนะครับ แล้วก็ สีแดงนะครับ และก็นะครับ สีฟ้าสีฟ้า <laughs> จะเป็นเขียวละแล้วก็สีเขียวนะครับเพื่อน แล้วก็สีอะไรนะ สีเทาเทาผสมแบบเนี้ยจะมีมูลค่าเท่ากันวันนี้เสมอกันนะครับ เพราะนะครับทุกอย่างนะครับจะถูกรันเลขมาแบบนี้นะครับเพื่อน 9K นะครับ แล้วก็ 07 ตัวนะครับ 9K 07 ตัวนะครับ แล้วก็ 9K นะครับ 07 ตัวนะครับ 9K นะครับเพื่อนๆดูช้าๆนะ 9K นะครับ 07 ตัวนะครับ แล้วก็ 9K นะครับ 07 ตัวนะครับเพื่อนก็ 9K นะครับ 07 ตัวนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเพื่อนๆต้องระวังปกนะครับ เลขนะครับ เห็นไหมครับ 9K ไหมเอ่ย 9K ไหม9 Queen นะครับ9 Queen นะครับ9 Queen นะครับ Q Queen นะครับ 07 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น K นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Queen นะครับเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น King หรือเป็น Queen นะครับ ทั้งหมดนี้ครับถูกรันด้วยว่าเลข 07 ตัวนะครับ เป็นแบงค์ที่ไม่ได้อนุญาตให้เอามาใช้จ่ายนะครับ เป็นแบงค์ที่ไม่ได้อนุญาตเอามาใช้จ่ายนะครับ เพราะถูกพิมพ์ไปเลยนะครับ ว่าเป็นแบงค์ ทดลองการพิมพ์นะครับ เป็นแบงค์ทดลองการพิมพ์หรือว่าแบงค์ตัวอย่างนั่นเองนะครับ เห็นนะครับเพื่อนๆ เป็นแบงค์ตัวอย่างเขาเรียกเป็นแบงค์ทดลองแม่พิมพ์ ก่อนที่แบงค์ ทุกอย่างเนี่ยจะพิมพ์มาให้พวกเราใช้กันได้นะครับ เขาจะต้องทดสอบแม่พิมพ์นะครับ โดยการทำแบงค์ออกมาก่อนนะครับ ว่า ใช้ได้ไหมเครื่องจักรพิมพ์มาถูกไหมนะครับจำนวนการผลิตของพวกเจ้าแบงค์พวกนี้ครับ จึงบอกไม่ได้ว่าเขาทดลองมา 4 แผ่น 5 แผ่น 6 แผ่น 7 แผ่นนะครับ แต่เมื่อถูกพิมพ์มาแล้วนะครับ 1 ก็คือไม่ใช่ของปลอม1 ก็คือไม่ใช่ของปลอม 2 ก็ไม่ใช่ของจริงเหมือนกันครับเพื่อนๆทำไมถึงไม่ใช่ของจริง เพราะเขาบอกว่ามันเป็นเลขที่ว่าไม่ได้ถูกเอามาใช้นะครับ เพราะเลขจริงๆ ถ้าเราจะใช้กันมันก็ต้องถูกรันเลขเป็นลักษณะนี้ครับ ต้องถูกรันเลขเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เลขนู้นเลขนี้เลขนั้นนะครับ1ใบจะ มีได้ในประเทศไทยแค่ใบละ1หมายเลขเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ แต่พวกเนี้ยเขาเป็นแบงค์ทดลองแม่พิมพ์นะครับ แบงค์ทดลองเครื่องพิมพ์แบงค์ทดลองเครื่องพิมพ์นะครับ ไม่ว่านะครับจะเป็นใบนี้นะครับ ใบ 1,000 ก็มีค่า 30,000 นะครับ ใบ 500 ก็มีค่า 30,000 นะครับ แล้วก็ใบ ร้อยนี้นะครับก็มีค่า 30,000 นะครับ แล้วก็แบงค์50นะครับก็มีค่านะครับ 30,000 แล้วก็แบงค์20ก็มีค่า 30,000 นะครับเพื่อนๆ แล้วก็แบงค์80นะครับ ก็มีค่าอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสนใจนะ อันหนึ่ง30,000นะครับอันละ 30,000นะครับ เว้นแต่ตรงเนี้ย30,000 30,000 30,000 30,000 30,000เนี่ยเป็น150,000ใช่ไหมครับเพื่อนๆแบงค์เนี่ยชุดเนี้ยในปกนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ในปกธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยแบงค์เนี่ยจริงๆควรค่าอยู่ที่นะครับ150,000นะครับ แต่นะครับจะมีใครสักกี่คนมีเงินเป็น150,000ก็คงจะน้อยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆเหมาชุดนี้นะครับติคิดให้100,000นะครับติคิดให้100,000นะครับ หรือว่าเพื่อนๆบอกเอา 30,000 ก่อนนะครับ 30,000 ก็คือแบงค์80 ทดลองพิมพ์นะครับแบงค์80นะครับทดลองพิมพ์ไม่ใช่แบงค์ทั่วไปที่เราใช้กันนะครับ เป็นแบงค์ทดลองพิมพ์นะครับ ค่าเขาจริงๆก็คือไม่มีค่านะครับ เพราะว่าเป็นแบงค์ตัวอย่างนะครับ แต่สินค้าไม่ได้มีถูกผลิตกันแบบยังไงเนาะไม่ได้เอามาใช้จ่ายกันเนี่ยครับ แล้วก็เป็นของแค่แบบทดลองแม่พิมพ์อ่ะมันจะเป็นของที่มีน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ และนี่นะครับ100,000ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเพื่อนๆ100,000ก็คือ ห้าใบก็ตกละใบละ 20,000นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะแบ่งเป็นใบตีก็ขายนะครับ ใบละนะครับ แบ่งใบละ 30,000นะครับ แบ่งใบละ 30,000นะครับ แบ่งใบละ 30,000นะครับ บางท่านนะครับเคยเก็บกันไว้บ้างแล้ว3ใบ บางเพื่อนๆบางท่านอาจจะเก็บมาได้แล้ว3ใบต้องการอีกแค่2ใบนะครับ ก็ซื้อได้ก็คือ 30,000 30,000 อย่างนี้นะครับ หรือเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมีเลยนะครับ ก็100,000นะครับ เอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็คือวันที่ภาคภูมิใจที่สุดเมื่อแบงค์ทุกใบนะครับ มีค่าเสมอกันที่ 30,000 บาทนะครับ เอาเป็นว่านะเพื่อนๆสนใจแบงค์ไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ <laughs> ภูมิใจมากครับ กระดาษทาสีทุกใบมีค่าเท่ากันนะครับ เพราะเป็นแบงค์ตัวอย่างนะครับ เอาไปจ่ายก็ไม่ได้นะครับ เอาไปทิ้งก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ